นี่ยังไม่พอนะฮะ
อืม
เคสต่อมาครับเป็นผู้ชายคนหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทำอะไรมาครับแต่เจ้าตัวเนี่ยน่าจะง่วงมากหลับลึกถึงขั้นที่ว่าคนที่นั่งอยู่ไกลๆเขาถ่ายคลิปซูมเข้ามาเนี่ยเขาเห็นว่ามีตัวอะไรบางอย่างเดินเข้ามาใกล้ๆเดินมาเกาะขายังไม่ตื่นเลยครับมาดูภาพฮะ
ฮัลโหลพี่ครับตื่นเถอะครับถ้าพี่ยังไม่ตื่นผมไม่กลัวมากคนรู้
คนถ่ายคลิปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปปลุกอย่างไรเพราะจริงๆแล้วบางคนบอกให้เห็นตัวเนี่ยตัวเงินตัวทองมาใกล้ๆก็กลัวแล้วแต่พี่คนนี้หลับลึกถึงขั้นที่ว่านี่ฮะคุณผู้ชมครับทีมงานดูปั๊บ ตัวเงินตัวทองคุณปุ้ม
อืม
มันเกาะน่องแล้วนะ
ค่ะ
อีกก้าวเดียวมันจะเกาะบั้นท้ายแล้วนะโอ้โห
เออ
เจ้าของคลิปก็บันทึกภาพครับที่หนุ่มคนนี้นอนหลับเพลินเลยครับอยู่ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งครับบนถนนกำแพงเพชร3ลาดยาวจตุจักรกรุงเทพนะครับซึ่งจู่ๆก็มีตัวเงินตัวทองโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วค่อยๆคลานเข้าไปเกาะที่ต้นขาของพี่เขาเหมือนกับว่ามนุษย์มนุษย์ตื่นไปทำงานเถอะแต่ก็ไม่เป็นผลครับชายคนดังกล่าวน่าจะง่วงมากหลับต่อแล้วดูสิครับนี่หลับเสื้อเปิดแบบนี้เลยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม โอ้โฮ
ด้านเจ้าของคลิปก็พากย์เสียงไปด้วยตกใจแทนบอกว่านี่ถ้าเจอแบบนี้เราวิ่งเลยนะครับหลังคลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็มีคนคอมเมนต์กันมากมายนะครับว่าสุดท้ายแล้วพี่ผู้ชายคนนี้โดนลากลงน้ำหรือเปล่าหมายถึงว่าอันตรายกับพี่เขาหรือเปล่า
อืม ค่ะ
สุดท้ายก็บอกว่าอ๋อปลอดภัยดีคือเจ้าของคลิปเนี่ยเขาก็ไม่ได้เข้าไปปลุกหรอกแต่ก็อยู่จนกระทั่งน้องตัวเงินตัวทองเนี่ยกลับลงน้ำไปครับ
ง่วงจริงๆนะอ้าวคุณนาฏบอกว่าปราจีนบุรีฝนตกอยู่ครับคุณปริญญาบอกว่าบางแคฝนตกลมยังไม่แรงมากเท่าไหร่นะคะทักทายเข้ามากันได้คุณผู้ชม
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ